ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วนะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ ผู้คนที่จะเข้ามาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ประกาศของจังหวัดเกิดขึ้นแล้วนะคะ จากที่ต้นปีเราไม่มีแบบนี้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ปี พอมาระยะ ต้นปี 63 ที่ผ่านมาเนาะ แต่พอเข้ามาปี 64 ปั๊บ พวกเรามีปัญหา เพราะว่ากลุ่มคนที่ตรวจสุ่มแล้วก็ทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการนะคะ ออกมาภาวะนะคะ เหมือนเดิม ถ้าเรา ไม่ปกป้องตัวเอง ไม่ดูแลตัวเอง คนรอบข้างก็มีปัญหานะคะ เห็นไหมคะว่าข่าวออกมา ทุกคนไปเที่ยวปีใหม่นะคะ รื่นเริง ขับรถ ขากลับเข้ามาในเมืองหรือกลับมาทำงานก็เป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าบนถนนหนทางติดกันยาวเป็น10ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะคะ มันก็ทำให้ เชื้อระบาดเพิ่มขึ้นไปจากกลุ่มคนที่นั่ง party กันนานๆนะคะ แล้วพอเกิดปั๊บ แต่ละคน ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ การกักตัวก็ต้องกักตัวแยกกันด้วยเนาะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิด ส่งเป็นประกาศของจังหวัดนะคะ ตราคุด มีคนป่วยที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ เข้ามา เป็น คนที่มาเยี่ยมหรือว่ามาเยี่ยมญาตินะคะ จากสมุทรสาคร1ราย แล้วก็เพิ่มรวมแล้วเป็น10กว่ารายนะคะ ที่เป็นป่วยเป็นไข้โดยที่ไม่มีอาการนะ ก็น่า ตกใจมากๆนะคะ ทุกคน ประกาศหรือไม่ประกาศเราก็อยู่บ้านอยู่ดีนะคะแบบที่เอามาพูดนี่ไม่ได้ มาเกี่ยวข้องหรือว่า เป็นเรื่องน่าตกใจอะไรที่ทำให้เรารู้สึกกลัวนะคะ เราจะไม่กลัวมันแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาแล้วเห็นกันนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ไลฟ์สดดีกว่านะคะ แก้เครียดเนาะ <laughs> ได้ยินข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ การที่ เริ่มต้นที่จะต้องกักตัวกันอย่างนี้เมื่อคราวที่แล้วเราก็เป็นการกักตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่ารอจนกว่าเชื้อ ของแต่ละคนที่มันไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะ 7 วัน อาการจาก7วันไปถึง7วันหลังก็น่าจะเบาลงนะคะ แต่คนบางคนที่ร่างกายแข็งแรง มีเชื้อแต่ไม่ออกอาการนะคะ ก็ทำให้คนที่ ร่างกายอ่อนแอกว่า ฉกฉวยการติดโรคแล้วออกอาการไปมากกว่านะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นโรคปอดภาวะโรคปอดที่เอาเชื้อตัวนี้เข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ ระบบหายใจนะคะ หัวใจล้มเหลว ถ้าเรา เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้ว ก็ ใช้ ตามที่หมอแนะนำให้เราทราบนะคะ กรมอนามัยกรมควบคุมโรคนะคะ เขาก็จะประกาศเรื่อยๆ เราก็หมั่นดูบ่อยๆนะคะ อย่าไปไม่ใส่ใจนะ จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว ตลาดหลายแห่งปิดไปน่า ทำให้เรา การเป็นอยู่ของแต่ละคนนะคะ ตอนนี้เราแทบจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ ผ่านเข้าไปที่นั่นเลยนะคะ น้องทินกร สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โรคภัยเนี่ยมันเป็นตัวแปรของร่างกายเราขอบคุณนะคะที่อวยพรให้ขอบคุณจริงๆ ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ตอนนี้เงินกับทองร่อยหรอนะคะ ไม่ได้ไหลมาแล้วนะคะ ยิ่งเกิดภาวะแบบนี้ยิ่งร่อยหรอไปใหญ่เลยนะคะ ก็เป็น อะไรที่ต้องอยู่นิ่งๆ แล้วก็หากิจกรรมทำในโลกโซเชียลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สองคนอยู่ในนี้คุยกันให้เรามีความสุขทุกๆวันนะคะ น้องธินกรอยู่ทางฝั่งนู้นระมัดระวังด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งใดที่อวยพรมาขอให้คืนกลับไป ถึงทุกๆคนถึงน้องธินกรโดยเฉพาะเลยนะคะ ให้เป็นอย่างที่ได้อวยพรให้พี่มาขอบคุณมากๆเลย ทีนี้เป็นเบิ้มนะคะ เมื่อกี้พี่ขึ้นไลฟ์ไปพักนึงเป็นเบิ้มฟิชชิ่งนะคะ ตอนนี้มาเบิ้มเลาะรั้ว <laughs> เสียเบิ้ม สัญญาก็ได้ทักเบิ้มผิดเบิ้มไปนะคะ ว่าโอ้ยน่าสงสารไก่นะคะ พูดไปพูดมาเสียหนับเขาทักมาบอกว่าอันนี้คือเบิ้มลำพูนนะคะ แล้วเบิ้มอีกเบิ้มหนึ่งคือเบิ้มเชียงใหม่นะคะ สัญญาก็รู้สึกว่าหน้าแตกไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็แต่ก็ เขาเรียกว่าไหลไปด้วยดีเนาะ พี่สัญญาเอา ทำไมเปลี่ยนไปครับช่วงนี้ เป็นอะไรหรือ ทำไมเปลี่ยนหน้า ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางนะช่วงนี้ ไม่ได้เขียนคิ้วไม่ได้ทาปากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีปีใหม่ขอบคุณสองคนที่อยู่ด้วยกัน พี่ก็จะคุยไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่าการเชื่อมต่อไม่ค่อยเสถียรนะ มันอาจจะหมุนๆสักหน่อยนึงเนาะ ถ้าการเชื่อมต่อไม่ค่อยเสถียรเราก็จะใช้เส้น ให้มันอยู่ในต่ำกว่า10นาทีนะคะ คุยกันไปด้วยแล้วก็อวยพรทุกคนขอบคุณเสี่ยเบิ้มมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ระยะนี้เหมือนจะกั้นลมหายใจอยู่กันเลยเนาะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน มี ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้รับแต่เรื่องข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในบริเวณบ้านของเราด้วยเนาะ อยากให้ทุกคน ระมัดระวังนะคะอย่าให้มันไป แพร่กระจายมากไปนะคะ พี่ก็จะขึ้น ให้มันอยู่ในระยะของการ ไม่ต้องเอามาอัปโหลดใหม่นะคะให้มันอยู่ในใต้10 นาทีนะคะคุยไปเรื่อยๆแล้วก็คุยไปขึ้นไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเบิ้ม เห็นเอา เข้าป่าไปจับไก่อีกแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลต่อไปนี้ถ้าจะเลี้ยงเขาเลี้ยงทำเล้าดีๆนะคะทำกรงให้ดีๆแล้วก็ เอาไอ้ตัวที่เป็นคล้ายๆมุ้งตาข่ายนะคะที่เป็นไนล่อนน่ะตีสัก2 ครั้งข้างในข้างนอกเนาะถึงจะ เขาเรียกว่าปกป้องได้เต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณทุก การคุยกันนะ ก็จะคุยกันสักพักนึงแหละวันวันหนึ่งช่วงระยะนี้รู้สึก ที่มาคุยในไลฟ์สดก็จะเป็นเรื่อง นี้แหละนะคะตื่นเต้นเรื่องโควิด-19 นี่แหละนะคะ ไม่มั่นใจเลยนะคะว่ามันจะ หายไวหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ไม่เล่าธรรมะธรรมโมเลยเหรอครับช่วงนี้ <laughs> ก็ปกติอย่างเดิมนะคะเราเรียนรู้ การเสื่อมนะคะการเสื่อมของ โลกเรานะคะพอ ทั่วโลกเป็นค่าเขาเรียกว่า80กว่าล้านคนนะคะที่ติดเชื้อโรคเนาะทั่วโลกใช่ไหมแล้วก็ตาย2 ล้านแล้วนะคะ1,800,000 คนนะคะในที่เป็นมา2 ปีนี่เนาะไม่ต้องลบข้อความหรอกครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่ว่านะเขียนเลยติดให้มันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันไปติดสแปมนะคะ ช่างตีสวัสดีค่ะนะคะ โอ้ไลฟ์สดมีสาระหน่อยสิใช่ไหมจะเอาสาระอะไรเนาะก็มีแต่เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 นี่แหละ บ้านเราตอนนี้ที่เกาะพะงันกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่มีการ เข้าออกแบบเมื่อก่อนง่ายๆแล้วนะคะก็ต้องมากักตัวนะคะไปจังหวัดไหนกลับมาบ้างก็ต้องห้ามออกจากบ้าน14 วันอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาถ้าเห็นว่าไม่มีสาระก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะคะเพราะว่าบางวันก็จะพูดอยู่เรื่องนึงเรื่องเดียว ถ้าช่วงจังหวะที่จะเข้ามาคุยไลฟ์สดก็จะเป็นไลฟ์สดแบบ คุยกันเองแล้วก็คุยเรื่องทั่วไปจากเกาะพะงันนะคะก็เป็นภาวะฉุกเฉิน ของจังหวัดที่มีคนติดเชื้อแล้วเขาก็ประกาศมาในหนังสือตราคุด เข้ามาถึงทุกๆหมู่บ้านทุกอำเภอนะคะก็ส่งไลน์กันกิ้งกังกิ้งกังเข้ามาเนาะ คุยแต่เรื่องเดิมๆขี้เกียจเข้ามาดูแล้วใช่ไหม คุยเรื่อง มันเป็นแบบนี้ภาวะแบบนี้ก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เราไม่สามารถที่จะไปหาอะไรที่เป็นสาระมากกว่านี้มาคุยเนาะ จะเอาแบบไหนจะเอาเรื่องเล่าเรื่องสารพัดอะไรเล่าเป็นแบบเก่าที่เราคุยกันนี่แหละนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อะไรไลฟ์สดเบื่อมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ถ้าไม่อยากเบื่อตอนไลฟ์สดลองเข้าไปคุยเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ ช่างตี <laughs> มีความสุขมากๆนะคะ ช่างตีมีสวัสดีปีใหม่มาด้วยนะคะ ขอให้ช่างตีมีความสุขทุกๆวันเลย อย่าได้คิดอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็อย่านึกเลยว่าอันไหนที่มันช่วงจังหวะภาวะแบบนี้นะคะ มันก็มีภาวะจิตใจของคนไม่เหมือนกันเนาะ ให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือว่าแก้ไขการใช้ชีวิตของเราไปวันๆของเรานะคะ การที่เราได้เกิด ขึ้นมาในโลกร่วมกันกับคนอื่น มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แน่นอนเอาแน่นอนไม่ได้ไม่ต้องไปยึดติดกับมันนะคะ เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนาะทำใจให้ไม่เกี่ยวข้อง ไม่แบกรับภาระนะคะ ทุกอย่างมันจะทำให้เราเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีๆขึ้นเองนะคะ เป็นเวลา 11 นาทีแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อีกนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะ ถ้า ช่างตีบอกว่า stream อยากให้ StreamYard ให้หน่อยสิอยากเห็น อยากให้ StreamYard ให้หน่อย ไม่เป็นไรค่ะน้อง พี่ไม่ได้ StreamYard นานแล้วนะคะ พี่จะใช้ เพราะว่าพี่ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะเอาเวลานะคะ เพียงแต่คุยเฉยๆนะคะ ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ พระเอกของพี่น้องณเดชน์ณเดชน์นะคะ <laughs> ตอนนี้พี่มี3คน2คนอยู่ในระยะนี้นะคะ ขึ้นแค่10นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ลงแล้วพี่จะขึ้นใหม่อีกนะคะ พี่ช่วงนี้มันเป็นเรื่อง จังหวะที่ไม่มีคลิปลงนะคะ <laughs> แล้วเราเจอกันอีก